โอ้แฟนมวยนี่ถือว่า นี่ครับขนาดเซียนชาติปกติไม่ค่อยข้ามฟากนะครับวันนี้มาที่คำคำแก้วนะครับนี่มือโปร จะประกบรายการวันนี้วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่หนุ่มปุ๊ก
ร่วมกันนะคะต้อนรับด้วยนะครับ
บนเวทีครับดูครับแรกแล้วครับ โอ้โห สนุกครับมาเอาแล้วเพชรศรีนิลโอ้ยโดนศอกเอาศอกครับเอา จังหวะนี้ครับ โอ้โห ก้องสยามครับมาเพลินไปหน่อยครับ มาวันนี้ชกในบ้านครับเพชรศรีนิลครับมาวางแข้งซ้าย สองแข้งครับดูใน ในยกที่สามเลยครับ ถือว่าเป็น คู่มวยคุณภาพครับ ล็อกเสียบครับ โอ้ยเสียบคืน บนเวทีนี้มันสนุกเลยครับ ดูครับ ดูครับซ้ายซ้าย ล็อกแล้วโอ้ยศอกครับก้องสยามเสียงเชียร์ดังเลยทีเดียวครับ แดงนี่เพชรศรีนิลครับน้ำเงินนี่ก้องสยามครับมาบรรยากาศนี่อื้ออึงเลยครับ
โอ้ เออเอิงสิวันนี้มีแต่ค่ายดีค่ายดังมวยระดับ แถวหน้าอยู่แล้ว
เอาแล้วก้องสยามครับแม่เจ้านี้นี่จอมพลิกล็อกอยู่แล้วครับแม่มีศอกนี่เป็นอาวุธเด็ดครับโอ้เอาโดนอีกแล้วเพชรศรีนิล
อ๋อ เพชรศรีนิลนักบินอะไหล่ยนต์นี่แดง
เอา สอดในครับสอดในพยายามขวาง
ก้องสยามสตรีบนน้ำเงิน
แม่ตั้งกำแพงครับก้องสยาม เอาแล้วตลาดหลักทรัพย์นี่ไม่ห่างครับ ทีมงานเสียนพรัตน์ยิมครับอ้าวแม่เสียหลักครับก้องสยาม ศักดิ์บ้านไผ่วันนี้ก็มาครับมา เสียเดินสายครับช่วงนี้ บวกบ้างลบบ้างครับศักดิ์บ้านไผ่นี่สู้เสมอครับ อ้าวเพชรศรีนี่ในช่วงในรอยเอาซ้ายไปทีนึงเอาซ้ายคืนก้องสยาม เอามาฮุกซ้ายครับอ่าอย่าหมดอย่าเหี่ยวนะ แม่ อย่าให้เหมือนมหาหินครับ เอาศอกแม่เฉียดไปนิดเดียวครับเอาถีบ เอาแล้วเอาแข้งซ้ายครับก้องสยามหมดยกที่สามครับศรีนิลกับก้องสยาม นี่น้องน่าจะเป็นน้องฟาโรครับหน้าตาออกลูกครึ่ง ตำแหน่งก็ รุ่งภูธรนี่ก็มีตำแหน่งว่างนะถ้าน้องฟาโรอยากบรรจุ หรือว่าคฤหาสน์แดงผีใหญ่ว่างเยอะ อ่าว่ากันไป โอ้ยแม่เกือบไปแล้วครับแข้งซ้าย เพชรศรีนิลครับ นี่วันนี้ก็ฉลองครบรอบสิบปีครับการเปิดค่ายมวยของผู้ใหญ่นิรันดร์ภาคะครับ ก็ถือว่าถูกคู่ครับเอาซ้ายมาตัดล่างอ้าว
โอ้ย เดือดเดือดคนนี้
โอ้เซียนมงหนองเทาวันนี้ก็มาครับเซียนมง
ฉลองสิบปีค่ายมวยสิบผู้ใหญ่นิรันดร์คำเขื่อนแก้วยโสธร
ผู้ใหญ่บุญนุ่มบุญจันทร์วันนี้ก็มาครับ
ทางปั๊มน้ำมันปตทคำเขื่อนแก้วแฟนมวยเซียนมวยที่ดูที่ชมอยู่อยากมาอยู่ใกล้มาได้เลยนะครับตอนนี้
อ้าวแข้งขวามาก้องสยามเอาซ้ายครับเพ้ชรศรีนิลเอามาเอาศอกอีกทีนึง
โอ ย
แข้งขวาเข่าขวาครับ เข่าขวามาก้องสยาม กระชากเอาเสียบด้วยขวาครับเอาขวาคืนไป เอาแล้วครับ ตลาดหลักทรัพย์นี่ปั่นป่วนครับเอาเข่าซ้ายมาสามเมตร อ้าวผอที่จะยังไงผอที่ผอเดชไฟฟ้า อ้าว แม่ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆครับ
โอ้ใจนายมันสุดยอดใจนายมันเกินร้อยอยู่แล้วเพชรศรีนิลก้องสยาม โอ้โห ยกสี่ ยกสี่พี่น้องเอ๋ย
ต้องบอกว่าสี่ยกนี่ราคานี่ไม่ห่างครับ
อ่า
เจ็ดสี่สองรองประมาณนี้ครับถ้ามวยตู้ อ่า เอ้ทำได้ทำเลยครับเอาประมาณนี้
เอา
เอ้กระแทกซ้ายครับ
เอาเลยครับเพชรศรีนิลก้องสยาม
เอ้พยายามขยับกระชับพื้นที่ครับก้องสยาม
ยกสี่ครับ
เอ้แทงซ้ายไปทีนึง เอ้เอา เอ้เอาอย่าเพิ่งพอครับยกสี่เองครับ
ไม่มีพอไม่มีพอ
เอ้แทงซ้ายเพชรศรีนิล
โอ้โห
เอาแล้วตลาดหลักทรัพย์พอเลี้ยงน้อยนาโพนี่ก็บอกอีกแล้ว
เซียนใหญ่ทั้งคู่ ยกที่สี่ สมัยทองดีบนเวที
เอาแล้วได้เลือดแล้วครับเพชรศรีนิล
มีสีมีสันแล้วมีสีมีสัน
หางคิ้วซ้ายนี่เลือดซิบๆแล้วพิศอกของก้องสยามครับ
อยู่ อยู่ไกลหัวใจอยู่ไกลหัวใจ
พยายามกระชับพื้นที่ครับก้องสยามครับ
โอ้ ใจใครใจใครจะเกินร้อย
ซ้ายมา
ใจใครมันจะเกินร้อยเพชรศรีนิลก้องสยาม
โอ้แข้งซ้ายมาอีก โอ้โหอ้าวโดนหมัดสวนครับ แต่นี่แข้งขวาขึ้นมานี่มีหมัดครับ ยกสุดท้ายครับคู่นี้แม่ถือว่าเป็นคู่มวยคุณภาพครับ โอ้โหนี่ครับน้ำปลาร้าแม่เผาวันนี้ผู้จัดการพิชัย พรหมมาครับแม่น้ำปลาร้าน้ำปลาร้าแม่เผาให้การสนับสนุนคู่มวยดูเดือดช่องเจ็ดด้วยนะครับ
สุดยอดจริงๆวันนี้คู่นี้ใส่กันตั้งแต่ยกแรกยันยกสุดท้ายตอนนี้เลยเพชรศรีนิลแดงก้องสยามน้ำเงิน
ตอนนี้ก้องสยามก็ไม่เริ่มจะมั่นใจครับ แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับปัดมวยครับ
เอาดี
แม่ต้องบอกว่าแซงทางโค้งครับ
อ่ายินดี